วันนี้มีร้านมาแนะนำนะสำหรับใครที่อยากเติมของดีๆนะ KIVSHOPx เลยนะร้านรับเติม Robux rate สุดคุ้มและรับกดเพชร All Star อีกด้วยบอกเลย rate โคตรคุ้มนะและรับกดของในเกมอีกมากมายและที่สำคัญมีเว็บเติม Robux ด้วยนะอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยล่ะ <coughs> เฮ้ยจะอ้วกไออันนี้จะอ้วกจริงอะทีแกโอเคนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนั่นเองนะครับนะก็ไม่ขอพูดแล้วกันนะครับนะเพราะว่าคือถ้าพวกมึงมาดูช่องเนี่ยนะครับก็คงรู้นะครับว่าคือใครนะครับนะคงไม่ใช่แบบบี้เดสกาเกไก่อะไรคงไม่ใช่หรอกนะครับเอาจริงๆก็วันนี้นะครับนะคือแบบก็คือแบบหลายคนเนี่ยเคยมีแม่ความฝันแบบพี่ครับพี่ครับผมอยากมีร้านเกมอะครับนะตอนเด็กๆเนี่ยพวกมึงอะอาจจะเป็นเด็กเกาะบอกกันใช่ไหมนะอยากจะมีร้านเกมเป็นของตัวเองมั่งนะครับนะก็แบบเหมือนร้านเกมอันนี้นะแบบที่มีคนโตมีคนเต้นแล้วก็ไอ้นี่แบบ ร้านนี้เสร็จกูแน่กูเล่นแม่งให้เจ๊งแน่ร้านเนี่ยนะของรางวัลกูเอาหมดแน่นะก็วันนี้นะครับเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Arcade Empire น่าจะใช่พายใช่ใช่ใช่พายพายพายนะก็Arcade Empire นั่นเองนะครับนะก็เป็นแบบเป็นเกมร้านเกมนั่นเองนะครับนะก็นั่นแหละ game pass ก็โอ้โห เฮ้ยถามจริง game pass เกมนี้ถูกจังวะโอ้โหเฮ้ยเราซื้อได้หมดเลยใน game pass เนี่ย และ Start Pack จัดบ็อกโอ้โหนี่มันเครื่องเล่นนี่ดนตรีนี่ว่า VP โอ้กูซื้อ VP เลย เอาทำไมซื้อไม่ได้อ่ะ เอา Robux ไม่พอเหรอ Robux ไม่พอไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโอเคนะครับตอนนี้ก็ได้อยู่ในตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะแล้วมันให้เราเล่นเนี่ย Pick your first arcade game คืออันนี้คือร้านเกมมาเหรอ เนี่ยมีคุณผู้หญิงเล่นร้านเกมด้วยกดตัว E นี่คือเหมือนเป็นการอะไรอ่ะอ๋อรับเงินเออดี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 เนี่ยมาให้เรามากดที่เครื่องเกมโอ้โหหน้าตามึงแบบ ร้านเกมขยะเกินไปนะแบบอ๋อมีการซ่อมด้วยเหรอต้องซ่อมด้วยอย่าแป๊บนึงนะขอนี้ก่อนมันให้อะไรพลิกเหรอมันต้องพลิกได้ใช่ไหมกดตัว ตัว R เพื่อเป็นการหมุนโอ้เฮ้ยร้านเกมเครื่องเล่นเกมเหรออ๋อวางติดกันแล้วกันนะเครื่องเล่นเหมือนกัน เย้คุณผู้หญิงต้อนรับเลยครับต้อนรับเลยครับวันนี้คือการซ่อมหมอเทค โอเคเป็นการซ่อมแล้วเครื่องเล่นอย่างนี้มันเล่นยังไงวะกูขอดูหน่อย โอ้โหเล่นยังไงอ่ะโอ้โหมองไม่เห็นหมวกมึงก็เก๊กะเนาะหมวกเนี่ย โอ้ยมันเล่นยังไงอ่ะมันแค่ผ่านด่านนี่เหรอเฮ้ยจริงก็เล่นได้นะเนี่ย มาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วมาตรงนี้ปึ๊บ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 ขึ้น ลงเวนเอ้ยเคลียร์เพราะเกมนี้เหมือนจะไม่มีอะไรให้สอนอะไรมากมายนะอย่าลองไปดูบ้านเพื่อนดีกว่าไหมอย่าค่อยดูแล้วกันนะแต่หลังนู้นอันนั้นน่าเป็น shop นะเดี๋ยวเราอันนี้ก่อนอย่างอื่นเลยก็ต้องกดมาที่อันนี้ shop มีชั้น2ด้วยเหรอ อ๋อเป็นการ unlock นะครับอย่าว่าแต่50 Robux เลยนะ1 Robux กูยังเครียดเลยกูใช้เนี่ยอันนี้อะไรเกมหมอกดที่เกมอันนี้คือมันไม่มีนะ declare อะไรอะ remove แล้วก็ต้องกดมาที่ใช่ไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ แสดงว่าต้องไป shop ไว้ท่านผู้ชม shop ที่ game pass ต้องไปแบบพวกร้านขายของอะนะ โหตังค์แม่งก็แบบเทพทูเท่านั้นว่ะพอดีช่วงนี้เศรษฐกิจตกต่ำนี่เราต้องคอยรับเงินโอ้ต้องทำความสะอาดด้วย เออดีดีได้เงินเยอะมาเล่นกันเยอะเด้อพวกมึงอะมาเสียตังค์ให้กูเยอะ อันนี้คืออะไร to shop ว้า shop เฮ้ยมันมีเกมไม่ดีไอ้ปลาลูกดอกโอ้โหเห็นราคาแล้วกูเครียดเลยกับราคาที่กูมีตอนเนี่ย โหมันมีของแพงๆอ่ะ อันนี้25 บาท135เดี๋ยวลงทุน25 บาทดีไหมอ่ะ เอานี้ดีกว่านะเอ้ย135หรอ แป๊บนึงเราเอ้ยเราต้องเอาเอ้ยอันนี้ไง50อ๋อนี่เหมือนเป็นการ ยังไงนะเหมือนเป็นการสุ่มผู้เล่นงี้หรอสุ่มแบบ ใครคนไหนมันจะเข้าแบบมาของเราเหรอใช่ไหม มาบ้านเราอะไรประมาณนี้เหรออ๋อน่าจะใช่ไหม คือแบบไอ้เคียนี่มาบ้านกูจะได้เงินประมาณล้านหนึ่งอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแต่ตอนนี้เราจะซื้อนี้ไปก่อนนะ โหบายกูก็มีแค่หนึ่งอันนะเนาะไปกลับบ้านกลับบ้าน โอเคกลับมาบ้านแล้วมีเครื่องเล่นใหม่มาอุ้ย2 บาท2 บาทเก็บเก็บเฮ้ยโซฟานี่มันขายไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ อะไรอ่ะอ๋อ level up โอ้โหน่าจะเก็บเงินไว้เวนเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรซื้อมาแล้ว โอ้วางตรงไหนดีเนี่ย ตรงนี้แล้วกันนะจะได้ไม่ต้องเดินเยอะ โอเคกูเก็บเงินโอ้โหแล้วมันได้แค่บาทเดียว เราย้ายเราขายเก้าอี้ได้ไหมอ่ะ เอาเก้าอี้หาย โอเคเก้าอี้ขายไม่ได้เก้าอี้วางไว้ตรงไหนดีเก้าอี้อ่ะจริงมันไม่ต้องมีก็ได้นะท่านผู้ชมมันเอ้ยแต่ว่าถ้ามีมันจะทำให้เขานั่งเอ้ยถ้ามีมันจะนี่ถ้ามีมันจะแบบทำให้เขานั่งร้านเกมเรานานขึ้นมาพวกมึงมาเล่นร้านเกมกูอ่ะเอาตังค์มาให้เยอะๆเข้าใจไม่ใช่มาเล่นแต่ตัวนะเอาตังค์มาให้ด้วยช่วงนี้ยิ่งจนอยู่โอเคเก็บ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 ให้หมดเลย135เดี๋ยวเราไปดู
Okay.
shop ใหม่แล้วกันนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อก็คือบ้านกูเว้ยโอเคไป shop อันนี้คือโซนอะไรอ๋อนี่เหมือนจะเป็นแบบพวกเหมือนเป็นแบบที่ร้านเกมเราใช่ไหม นี่เทพทู299อะไรเนี่ย 20% อ๋อแบบมีการบอกได้คนแม่งจะเข้าร้านมึงอะไรยังไงอะไรประมาณเนี่ยนะ ร้านเกมเครื่องเล่นเกมอยากมีเครื่องเล่นแบบรถมากอะนะคือในฝันเนี่ยกูอยากเล่นมากเลยนะมันมีอะไรให้เล่นเอ้ยอันนี้ชุดบาสโอ้โหบอกเลยเซียนมากนะครับนะกูชุดบาสบ่อยนะแต่ไม่เคยลงสักอันมันมีอันแพงๆอ่ะอยากไป game pass น่ะเอากดผิดโอ้กูจะดูแป๊บนึงนะ game pass มีอะไรเราซื้อบ้างเนี่ย game pass pack เหรอ start pack 500อันนี้เหมือนจะไม่ค่อยดีนะ75เนี่ย อันนี้คืออะไรคูณ3อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือ mini VIP party เฮ้ย mini VIP party เหมือนเชิญชวนคนอื่นเข้าบ้านนี้เหรอ โห game pass ไม่เอาเดี๋ยวเราต้องเล่นแบบผู้เล่นเอาไว้ท่านผู้ชมมันจะไม่มีความสนุกจริงๆจริงๆจะไม่มีความสนุก โอเคเดี๋ยวเราซื้อแล้วเดี๋ยวเรามาซื้อของดีกว่า135 350เดี๋ยวเวลไม่ก็ up อีกเอ้ยแต่เวลอีกนานได้อยู่ได้อยู่ซื้อมาเลย135รีบซื้อรีบซื้อ แล้วก็กลับบ้านโอเคกลับบ้านกลับบ้านเกมโอเค นี่ชิปตุ๊กตา เก็บได้เลยเอาแป๊บนึงไอ้เหี้ยหันผิดฝั่งโอ้โหตุ๊กตาแป๊บนึงครับคุณแป๊บนึงนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะ โอเค มาแล้วคีบตุ๊กตาบอกว่าจะทำกำไรให้เราได้นะ นี่โอ้โห เฮ้ยได้ตัวอะไรได้ตัวอะไรอ่ะโอ้โหแม่งไม่ขยับเลยอันนี้มันจะเป็นผู้เล่นเหรอ top scoreboard โอ้ แม่งมีแต่คนรวยๆ ใครมันรวยเว้ยคนนี้ไม่มันไม่ทำอะไรเหรอถามจริงมันนั่งทำอะไรอ่ะมันนั่งแช่เหรอ อ๋อหรือว่าเราไม่ได้เชิญเข้าบ้านท่านผู้ชมเราเลยไม่เห็นของในบ้านเขาอ่ะ เป็นไปได้ไหม เนี่ยเราอ๋อต้องเข้ามาก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจที่คนแค่ภายนอกนะครับ อ๋อนี่มันจะเป็นเด็กเสิร์ฟใช่ไหม อ๋อไอคนเนี้ยไอตัวเนี้ยเหมือนจะเป็นแบบพนักงานนะครับใช่ไหมวะน่าจะใช่นะพนักงานหรือไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกันโอ้โหร้านเกมนี่เดี๋ยวรอกูก่อนเดี๋ยวสักวันหนึ่งนะกูจะรวยกับมึงเก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวตังเต็มเก็บอันนี้ซ่อมโอเค จ้างพนักงานจ้างไงอ่ะกดตรงนี้เหรอ ใช่ไหมวะ แต่กดมันไปเลยอ่ะมันไปหมดเลยอ่ะไม่ใช่ จ้างพนักงานเหรอ พนักงาน อ๋อนี่ไงจ้างพนักงานนี่ไงนี่ไง นี่ท่านผู้ชมนี่จ้างพนักงานอันนี้คืออะไรผู้เล่นผู้แบบคนที่เข้าบ้านแบบ หอแรงๆเนี่ยได้14 XP ได้คูณ3อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับอันนี้เป็นสีนะน่าจะเป็นสีแบบสีกำแพงพวกนี้ยังไม่จำเป็น อันนี้อัปเกรดโอ้โหไร้สาระสุดๆเคนี้100จ้างพนักงานรับเงินพนักงานซ่อมตอนนี้อย่าว่าจะจ้างพนักงานเลยครับ ตังกูก็จะไม่มีจะกินอยู่แล้วอันนี้เท่าไหร่20,000แล้วต้องค่อยๆซื้อไปทีระดับ600เฮ้ยนี่มันเกมในตำนานนี่หว่าใครเอ้ยนี่ไงต่อยพลังหมัดโอ้โหกูโคตรชอบเลยนะเล่นเนี่ยต่อยได้สูงทุกครั้งเลย350เดี๋ยวเราเก็บก่อนนะไม่รีบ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 ผมไม่รีบครับเราอยากรวยต้องแบบใจเย็นๆโอ้โหเครื่องนั่นโคตรเน่าเลย เครื่องมันพังง่ายพวกเนี้ย โห9 บาทรวยรวยเละรวยเละพวกมึงเอาตังค์ให้กูเยอะๆนะพวกเด็กร้านเกมน่ะสมัยไปเล่นร้านเกมนี่ท่านผู้ชมนี่โดนเก็บคนละกี่บาทล่ะท่านผู้ชมนะตอนที่ไปเล่นร้านเกมที่จะไม่ผิดตอนที่ผมไปเล่นร้านเกมนะประมาณเท่าไหร่วะ10 บาทไหมชั่วโมงละ10 บาทนานแล้วนะแต่ตอนนี้ไม่รู้ชั่วโมงละเท่าไหร่ชั่วโมงละ5 บาทมั้งพอดีไม่ใช่เด็กร้านเกมอะครับโทษทีโหก็เครื่องแม่งเหม็นโอ้โหไม่เป็นไรกูยอมแบบว่าได้เงินนะอะกูนั่งกดอย่างเงี้ยอย่ากูเอ้ยกูข้องใจอะบ้านเพื่อนบ้านข้างๆเนี่ยเราเอ้า ไม่กลับก่อนกลับก่อน นี่เลยนี่เลยเนี่ยข้องใจมากเลยนะบ้านมันจะเป็นยังไงเราไม่ได้เข้าไปข้างในอ่ะอย่าเพิ่งดูดสลบคนจากข้างนอก กูว่ากูน่าจะบวชสรุปถูกแล้วแหละนะบวชสรุปเนี่ยโอเคนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการ เขาเรียกอะไรอ่ะซื้อร้านเกมอะไรพกเพิ่มแล้วนะครับดูก็ดูเงิน1,800แล้วก็ไม่อยากจะมองว่าครับธุรกิจร้านเกมเนี่ยก็รวยง่ายอ่ะธรรมดานะครับทุกคนนี่ก็ได้ทำการแบบอันนี้ก็ทำการซื้อนะมันจะแบบ อันนี้มันจะมีพวกตัวอะไรนะเป็นโดมินัสไม่ใช่โดมินัสดิเหมือนเป็นอะไร Robux อะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับนะคือตอนนั้นยังอัดคลิปไว้ทันนะครับนะอัดคลิปไว้ทันแต่ว่ากูไม่ได้อัดมันอันนั้นไม่น่าอัดมันลงหรอกนะครับนะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูถ้ามีรูปนะก็นี้เลยนะครับนี่ได้ทำการซื้อแบบโอ้โหบอกเลยสบายทำไม่ต้องทำแรงงานแต่แม่งก็ไม่รับเงินให้กูดีทำนะดูเงินแม่งอ่ะกูจำได้เลยเงินไอตู้เนี่ยมันประมาณเท่าไหร่นะ38แม่งไม่รับสักทีเนี่ยต้องมารับเองเนี่ยโหแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ร้านเกมก็ดังแล้วครับพอที่ช่วงนั้นเลยเศรษฐกิจดีอะโหแม่งประสบความสำเร็จแล้วว่ะร้านเกมน่ะ โอ้โหเนี่ยคนแม่งก็มาเยอะเหลือเกินนะครับนะก็ ร้านเกมนี้ก็ตั้งชื่อเลยทีกิจอีสปอร์ตเอ้ยทีกิจอะไรดีนะ คิดชื่อไม่ออกอ่ะใครอยากให้ตั้งชื่อร้านชื่อว่าอะไรอ่ะอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับนะอยากให้ชื่อร้านเนี่ยชื่อว่าอะไรนะ ทีกิจอะไรดีหรือชื่อร้านอะไรดีนะตั้งไว้ให้ด้วยนะคิดไม่ออกว่ะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็เป็นแบบทำการเปิดร้านเกมให้คนดูเข้ามาเล่นกันนะครับนะก็ถ้าใครอยากให้ร้านเกมมาชื่อว่าร้านอะไรก็ตั้งใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับนะแต่กูคงไม่ได้ไปรอบที่2หรอกนะครับไม่รู้นะถ้าเล่นรอบ2ก็แต่คงไม่น่าเล่นหรอกนะครับนะก็นั่นแหละนะก็ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วที่สำคัญนะวันพุธกับวันเสาร์เนี่ยผมจะลงเป็น Minecraft นะครับนะก็วันเสาร์นี้ก็ Minecraft นะพุธเสาร์จะเป็น Minecraft นะครับนะแล้วก็จันทร์ศุกร์เนี่ยน่าจะเป็นแบบ Roblox นะครับหรือไม่ก็ถ้าแบบเกิดเหตุจริงๆนะครับวันพุธอาจจะเป็น Roblox นะครับเพราะว่าถ้า Minecraft ผมแบบไม่ได้ทำนะแต่ว่า Minecraft ผมมีคลิปอยู่แล้วแหละแต่ก็คนดูก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับเพราะว่าผมก็แบบอยากทำอะไรใหม่ๆนะครับนะผมก็ไม่อยากอะไรจะแบบมาวนลูปอยู่ที่เดิมนะครับนะเดี๋ยวก็อนาคตเนี่ยอาจจะมีแผนทำกับน้องซินเขานะครับนะอาจจะทำเกมอื่นนะอาจจะเป็นเกมแบบสนุกๆนะครับคลายเครียดพักสมองอะไรประมาณนี้ครับก็อย่าลืมติดตามผลงานเนี่ยไปตลอดด้วยนะครับนะก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกปะวะไม่ใช่คลิปแรกหรอกนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปไปแล้วบ๊ายบาย